เรากำลังจะเดินทางไปแจกผ้าห่มวันที่2นะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้านอกแล้ว ไปกับน้องวิลล่ากับไอ้อาร์ตลั่นทุ่งก่อน ไป ขับรถซาเล้งไปนะจ๊ะ สองคน เดี๋ยวไปหาไอ้อาร์ตก่อน ว่าไป เปลี่ยนพนักงานขับนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
พอดีเลิกงาน
เลิกงานบ่ฮัดเลยนอนเกี่ยวกันไปซะก่อน
แจกให้ที่สุดเดี๋ยวไปหามีรอบก่อน
แจกวันที่2ค่ะเหลืออยู่10 ผืนเหลือ10 ผืน
มีหลานน้อยมาด้วยมาแจก คิวกลับ
ไอ้อาร์ตลั่นทุ่ง ไปแล้วมื้อนี้
ของขวัญปีใหม่ครับ
ปีใหม่จ้าปีใหม่
สุขภาพแข็งแรงเด้อไง ครับ
<laughs>
ใช่แล้วบ่
ถ่ายแล้ว
กำลังไปเรื่อยๆกำลัง
ไปเรื่อยๆสวยล่ะ
รุ่นนี้
ว่าจะมาแต่เช้ามีหมูถามมันเลิกงาน
ของผู้ใดน่ะ
ของไอ้ไม่ครับผม
ว่า ในลุงน้อยอีก
ของขวัญปีใหม่จ้า ลงรถมาได้อยู่พี่ละ <laughs>
ไอ้เขา
สีหวานแหววเลยยายสีหวานแหวว
สุขภาพแข็งแรง ครับ ครับผม มีน้องเสียอยู่ยังกี่
ไปบ่ได้
ไปว่าได้นี่มันบอก
ไปว่าได้
ไอ้โยยังฟันอ่ะ อันนี้ได้โยฟันเองวันนี้
กินไหมกินได้บ่
ว่าคือว่ามันฟันเองก็จะแข็งแรงอยู่แล้ว
ฟันมาฟันไหน
ไปเฮาเดินทางต่อ
ไป ว่า
ไปซอยใด เอาที่แก้กันไปใส่ทางนี้
อสม
เอาสมอบ่ เฮาห่อบ้านเฮาก็บ่ได้ใส่หน้ากากอนามัย อ้ายวิลล่าถอดหมวกแล้วมันรำคาญ คุ้มนี่บ่มีบ่ ผมแจกผู้เฒ่า หาเสียงในอาดลงสมัยหน้า <laughs>
บ้านละผืน
ได้หลาย
ครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อไง ได้ยังกิน
แห้ง
แกงเฮ็ด
เขาใส่ตู้ไว้
พอดีกินตากแดดรุ่นๆเนาะ
แห้ง
ครับ
ดีแห้งตัวหาหยังก็ให้ได้ให้ร่ำให้รวย
สาธุ ไปต่อไปต่อจะไปเจ็บไปนี้
ทางต่อจ้าเดินทางต่อ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่นอทางนี้
เห็นไหม
หิมะ <laughs> ผมมาแจกผู้เฒ่า
สุขภาพแข็งแรงไง
แข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่ <laughs> ทางนี้ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่
นอนหลับกินข้าวแซ่บนอนหลับ
ได้ยังกินไง
ยังเหลือนี่เหรอ
ของแห้งบ่ล่ะนี่
ของแห้ง
โอ้ก็หาน้ำสดแหน่
จำน้ำปลาเพิ่นก็แซ่บดอก
แต่ว่ากินข้าวแซ่บนอนหลับติ
อยู่เสียบ
ไม่ แซ่บอยู่ได้เลย
พอดีปิ้งปลาปิ้งหยังเนาะ
ไปเดินทางต่อเฮา
น้ำแซ่บเห็นแซ่บอยู่แต่น้ำแซ่บแซ่บ
ไป
อ้อวิลล่าลุย ของขวัญปีใหม่จ้าของขวัญปีใหม่
สุขภาพแข็งแรงรับรองด้วยถึงเลขรางวัลที่หนึ่ง
ไอ้ผู้หนุ่มถือตัวเนาะ
ก้อนปาก
<laughs> ให้ผู้หนุ่มถือ
ให้ผู้เฒ่านี่ถ้าถือ
วาย
ใส่เงินเปลี่ยนที่เราเนาะ
โอ้ผู้เฒ่า
ผู้หนุ่มบ่ทันได้เมียเนาะผู้หนุ่มโสดเนาะบ่มีเงินแต่งเมียเนาะ
เอาที่สองซะเนาะ
<laughs> ที่สองที่แสน
ให้พ่อใหญ่ไปแจ้งให้ก็ได้แล้วมันถือกันว่าที่หนึ่ง
ถือว่าที่หนึ่งแจ้งไงก็ได้นี่แหละ
ไปเดินทางต่อไป นายอ้วนไม่ไปทำงานเลยจ้า บอไอ้หนังคือบ่ไป เอา <laughs> มึงอย่าโค้งแบบมาบอกเลยล่ะ <laughs> โอ้ต้นมะเขือแห่ไหมป้าดผักบัวแม่นมางามเถอะ ต้นผักหอมงามครับ
อยู่ต้นยังไง
ไปอยู่บ่ล่ะ
อยู่
โอ้คุณยายอยู่ป้าดมองดังไฟแล้วคือคักแต่ว่า
อุ่นคักเนาะ เอาอีกไงผมบอกว่าผมมาแจก
แจกปีใหม่จ้า
สุขภาพแข็งแรงเด้อไงกินข้าวแซ่บๆเอาผมมาแจกอยู่ไม่ได้
หาเสียงไว้หาเสียงไว้ ได้โรงพยาบาล
เนียน
ให้แน่มันมาแจกให้
ครับ
ได้ในอาจจะโรงพยาบาล
มองดังไฟ
ไอแคกแคกไอคอกคอกแล้ว หยังเขาให้ผู้เฒ่าไม่ได้ให้ผู้หนุ่ม
ว่ายคุณลุงก็ได้คือโกนน่ะ
ผู้เฒ่านั่งพิงแดด
เขาใหญ่เขาบอกของผมว่า ไอ้ของเขาปีใหม่ ครับผม
มาเยอะใจ
มีลูกไม่ไงไหมนี่ครับ ลูกไม่ไหมพวกแก้วนี่เขาบอกของผมมาให้ สุขภาพแข็งแรงเด้อไง
<laughs>
จับเงินเนาะนั่งตากแดดนี่
เออสบายดีสบาย
ครับ
ตั้งใจด้วย
ว่าไก่หามันแจกผู้เฒ่า
ของขวัญปีใหม่จ้า
ค่ะ
ผ้าห่มสวยๆงามๆอุ่นๆห่มไปวัดได้ยายเด้อ
ค่ะ
ใครไปวัดดูนั่น
ค่ะของไผแล้วนี่
ของไอ้ไม้ครับผม
บ่
บ่ได้ไปวัดบ่แม่นสิ10 ปีแล้วบ่นี่เพื่อน้ำในเด้อไปวัดก็ได้
เจริญ
สุขภาพแข็งแรง
สั่นตัว
เอา อีกเขาแซ่บ
แซ่บคือเก่าละติ
ร่ำร่ำรวย
ถูก
สั่นละ
ยายสาว
ภารกิจนะคะ ไปกลับบ้านเนาะขอบคุณหลายๆไออาร์ตลั่นทุ่ง
ขอบคุณครับ
ช่องไออาร์ตลั่นทุ่งนะจ๊ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ FC ยายสะ
FC ยายสะ
พามาเอาบุญน้ำกันครับผม
จ้ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่พาไปแจกผู้เฒ่า
ครับผม
จ้ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเตาเอาหลานจ้า เบิ่งดูว่ามันเลี้ยงควายโว้ย
เรื่องกล้วยเหรอ มาเลย
วิลล่า วิลล่า โอ้ยวิลล่าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ โอ้ยตาย ถือจูงแล้วมึง วิลล่า ทำไมจ๊ะ ทำไมถึงถือจูงแบบนี้ล่ะจ๊ะ <laughs> หัวเซย <laughs> ตาย
โอ้
วิลล่าวิลล่า วิลล่าถือคุณปู่จูงบ่ลูกบ่ หัวเซย หัวเซยบ่วิลล่า หัวเซยบ่ เดี๋ยวแรงพาไปหดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวไปพับผ่าต่อกัน <laughs> เออเออเออ
ไปแห้งไงเด้บ่คอยไปได้เพิ่น เบรกบ่อยู่
เออพอใจไร พอใจไรบ่
เอาแล้วเอาละ
มื้อนี้แฮมก็บ่มาปะ บ่มันจะทำพิธีอย่างสักอย่างสบายเส้น พระแพร่พาดบาบาดที่นี่เสื้อขาวว่ามันจะไปทำพิธี
มันจะแบกเว้ย
นะ ทำพิธีบ่
แบกนางงามเดิน
ทำพิธีบ่ พออย่าเต่าเอาหลานเสร็จแล้วมารดน้ำต้นไม้นะจ๊ะมาด้วยกันจ้ะ มาด้วยกันน้องวิลล่าด้วยเอายิ้มด้วยจ้ายิ้มเอายิ้มหน่อย เอายิ้มสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว ยิ้มไหมล่ะ โอ้ย รดน้ำต้นไม้แล้วแหละเดี๋ยวเราไปแจกของโฮมกันต่อ ยังอีกไอ้ผู้หนึ่ง เอาเพื่ออารมณ์ดีเถอะวะ เดี๋ยวเราไปแจกผ้าห่มอีกยังอีกผู้พิการกับ ผู้พิการอยากไล่พร้อมเดี๋ยวเราจะไปกับ มื้อนี้ยายดาวฟ้าฟื้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกับยายดาวฟ้า คนหนึ่งเดี๋ยวมาแล้วยายดาวฟ้ามาแล้วไปซาเล้งแล้ว ได้บรรยากาศ
เอาอย่ามาเด้อหลานขี่ซาเล้งไปน้ำน่ะ
เอาผ้าหมวกใส่ให้หลาน
ไปน้ำกันนี่ละ
หมวกไหมหมวกใส่หัวไหม
นอชัว
หมวกใส่หัวไหม
แต่บ้าบางหันแมงยังเขาหูดังเฮานี่
มาแล้วจ้าป่ายางซิตี้ ไปแล้วอากาศกำลังจะมืดแล้ว
โอ้โอ้โอ้หลวมหลวม
พูดเห็นเถียงหน้าพ่อมหูน
วิลล่า วิลล่าเจ้าสิเป็น
ผู้นึงอยู่ใส่หน้าแต่ว่าผู้นึง
ถือกล่อง
อยู่ในบ้านบ่
ฮะ
ผู้นึงไง
เออ
ฮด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 
โอ้ยแมงอยู่ในตาเลยเด้จังไหนมันสิ
อืมเฮียจังเดียวออกตอนนี้ไปเห็นหู
ตะเวนกำลังตกดินละ
ออกละตัวบางใหญ่เลยล่ะ
ออกแล้วบ่
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ไปทางไหน
โอ้คืออยู่ทงอยู่ทาน่ะ
ไปเพิ่นอยู่ไหน
หลัง
หลังไหนหลังนี้บ่หลังคุณ
เออ
พอใจได้จับขากล่องพอใจ เออเอออยู่ โอ้คือเป็นตะลมหนาวแท้เนาะ
เข้าไปทางไหน
นี่ล่ะไปน้ำทางนี่ล่ะ
อ้อมไปเลยบ่
เอาเมื่อล่ะ เอาเมื่อกับไผ
กล่อง
เอาเมื่อกับพวงบ่เอาไป
ลุงแป๊บไปซื้อให้ลุงแป๊บเลยไปซื้อให้
โอ้ไม่ได้ถือขนมมานำ ไม่ได้ถือขนมมาด้วยเลย
บ่แม่นผู้เพิ่นไปฉีดยาพร้อมกันวะนี่
บ่รู้คือกัน
ลูกอัน
อันนี้คือบ้านเพิ่นนะคะบ้านเพิ่น
บักไม้ ลูกบักไม้นะ ไปฉีดยาพร้อมกัน
พอดีละได้เอาผ้าห่มไปให้ห่มนอน ก็สิไปนอนอยู่หันตัวนอนอยู่กระท่อมมันตัว
วิลล่า
เออแสดงว่าสิไปนอนอยู่กระท่อมละพอดีละได้เอาผ้าห่มไป
เจ้าสิฮาวเกินไปแล้วนะ ทำไมห้าวอย่างนี้ล่ะลูก พ่อใจเอิกเอิกอยู่น้องวิลล่า เห็นหมา น้องวิลล่า
อยู่นี่มา
ไป
ได้ยินอยู่บ่ย่างไป
ไหนดูสิดูสิ ไปไหนละคนน่ะคนไปไหนจ้า
คนไปหาหมอ้ค่ะ
โอ คนไปหาหมอว่าสั่น
คนไปหาหมอนี่แหละมองอยู่
เจ้าของเถียงเพิ่น เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่จ้า
เห็นแต่กองไฟยังแต่กองไฟหอมๆ
ดังไฟหอมๆไปรู้จะบ่ใหม่บอกว่าใครอยู่เป็นสังกะสีแต่ฟังแล้วเป็นหญ้าเนาะ
เป็นยาอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ไปดังพุ่น
เอาห้องน้ำห้องในเพิ่นอยู่ไสซะ
เขาดังบ่มีแล้ว
เอา เขาป้าขุดอย่างเดียวบ่
เขาป่าขุดอย่างเดียว ที่นอนก็ไปออกมาให้นอนเด้
ดูกองไฟ
อันนั้นห้องผู้หนึงบ่ ห้องไผข้างในนั่น
บ่ล่ะ ของเพิ่นนั่นล่ะ
ห้องผู้ใดนอน
อ๋อมีเจ้าของ
ว่าเพิ่นนั่นบ่แม่นกายเพิ่นเพิ่นเลยลงมานอนพี่
เอามานอนนี่บ่บัด
โอ้ นอนคนละฝั่ง
ที่แรกเพิ่นนอนเทิงพุ่น ที่นี่เพิ่นว่าบ่แม่นนั่นกายเพิ่นเพิ่นอยู่ยากเพิ่นเลยลงมานอนตาราง
นอนนี่โอ้ยเก็บดูกันเนาะ
เอาเสื่อปูนอน
เด้เสื้อเพิ่น เสื้อปูนอนแล้ว
เพิ่นว่าบ่แม่นกายคอเพิ่นเพิ่นเลยลงมานอนตาราง
เขาฝากไว้เลยบอกเรื่องไหน
บ่ล่ะ
ไว้พุ่นแล้วพอดีเขาในบ้านมา
เขาในบ้านพอดีได้ไปห่มอยู่พุ่น
บ่ ไปซะ
มองเงินเฮ็ดกระท่อมถ่าไหม
เพราะว่าบ่มามื้อนี้
กลับคืนค่ะกลับคืน
เออ
มันนั่นช่างความมันเพิ่นว่ามื้ออื่นนั่นสิออกมาเพิ่นสิมาฉีดยาเพิ่นเพิ่น
สภาพรอบๆนะจ๊ะ มีฟืนมีหยังไว้ทะดังผิงไฟยามหนาว
จอยบ่อยู่ของยาเราสิ
ปลูกตะไคร้ไว้ถ้ากิน
ออกไปนอนอยู่นาที่นี่ เพิ่นก็ให้
อันนี้คือหลังหนึ่งอันนี้คือหลังสอง พ่อแม่ลูกอยู่นำกันจ้ะ โอ้ยหลานข่อยก็หาวหลานข่อยหาวหาวได้ออกมันอยู่ข้างนอก
เออเรามักทงเรามักทงลูกสาวมันน่ะโอ้ย
พูดพูดมึงดูพุ่นล่ะ หาวขนาด
ปวดโป้งโมก
หาวคักไปกลับบ้าน หัวเอิกเอิกอยู่เห็นหมูบ่ เห็นได้บ่ได้บ่ได้ ใช่หันเห็นบ่เห็นหมูบ่
ลูกซี่ไปไส
ไปนำกัน มันมามันสิอยู่นั่นแหละน้าเลยบอกว่าเขาเมียนำเพิ่นโลด
อยู่ผู้เดียวได้อยู่บ่
แน่เดี๋ยวมันก็ออกมาลุงกองสิมาส่งอยู่
อยู่ได้มันก็อยู่จั่งซี้แหละจังว่า
โอ้ยวิลล่าหาวขนาด
อยู่ผู้เดียวหาเถียงก็ไปยิงหมูกันนอนกับลูกอยู่เถียง
มันก็อยู่กับลูกมันจั่งซี้แหละ
ดื้อเมียยามเช้าก็ จักหน่อยก็มืดแหน่ก็ขึ้นเถียง
นอนเถอะสิ
เปิดไฟนอนเอา ก็ที่มันบอกว่าคัน
ที่ผู้ใด
มันบ่อยู่ก็เอา
ที่แม่ใหญ่อ้ว
มีดเข้าไปไว้พร้อม
ผู้ใด
อ้วสมุนไพรนี่ไหม
มืดแล้วจ้ะมืดแล้วจ้ะไปเข้ากลับบ้าน
เอาบ่
มืดแล้วไปวิลล่ากลับบ้านก่อน
ที่ไหน
พูน
ไทยโหลด
ไป
นั่นดิ
เอา
ไหนๆกับไหนๆแล้ว
<laughs>
อันนี้คือ
ฝากให้แม่ลูกอ่อนซะก่อน
เอาแม่ลูกอ่อนก่อนนี่พื้นเนี่ยพักให้ลูกหุ้มเด้อมันหนาวเอา ขอบคุณค่ะพ่อแน่ เอออยู่ในโคกในป่าไปเมื่อก่อนวันนี้
ให้เอาไปโรงเรียน
อุ่นอยู่ดอก
ให้เอาไปโรงเรียน
อุ่นดีอยู่
อืม
ไปห้องเครื่องเคียงไหน ไปห้องข้าว
ไป